มาครับพี่น้องผมไม่ได้เว้าเล่นดิปลาหมอคางดำอยู่อิสราเอลก็มี นี่ครับ
เอาค้างให้เบิ่งก่อนค้างเบิ่งก่อน
เนี่ยดำอีดีพี่น้องนี่
ดำเบิดตัวตัวนี้
ฮะดำเมื่อตัวเลยนี่
ตัวนั้นบ่ตัวน้อยดำเบิ่น
ครับ ทีมงานไปหาปลามาวันนี้นะครับผม นี่คนอีสานอยู่ใส่มันมารถคางดำคางทองคางขาวนั้นบ่ต้องย่านดอก
มาบ่ทุกครั้ง
มาทุกคางเนาะหัวหน้าเนาะ
มีแต่ค้างดังดิ
มาทุกครั้งอ่ะ
นี่
ค้างดัง
โอ้ย
ค้างเสียวเดี๋ยวมาเลยเด้อ
นะว่าได้ไหม เดี๋ยวกำลังมาข้างเสียวกำลังเดินทางมา
ค้างเสียว
นี่ครับ
ค้าง
พี่น้อง
เสียวเนี่ย
วิเคราะห์ซอยกันดูบ่มันแม่นบ่มันแม่นอยู่ดีหลายบ่นี่
แม่นแม่น
เนาะปลาหมอคางดำแล้วก็มันบ่ใหญ่นำนะ
มันสุดเลยครับ
แม่น ปลาหมอคางดำนะครับ
ใหญ่สุดๆเลยนะ
ใหญ่สุดแล้วบ่อ่ะลองอ้าปากมันดูมันมีไข่ในปากมันบ่คือเพิ่นว่าบ่
บ่คันนี้มีแล้วไข่เบิดแล้วนะ
บ่อ๋อ
เนี่ยมัน
แล้วจะใครค้นหาเลย
ไข่ในปากมันถูก
หมอคางดำนะครับ นี่ อยู่อิสราเอลก็มีเด้อพี่น้องนี่บ่ธรรมดา เพิ่งไปหามาหมาดๆลายคัก มาเป็นฝูง
หลายโพด
บ่เบิดจักเทื่อหรอก
อันนี้ลูกมันบ่หั่นน่ะ
ลูกมัน
โอ้ยได้คำหนึงอยู่เนาะทอดเนาะ
เดี๋ยวนี่ละของแซ่บ
บอกเพิ่นส่งปลากระพงใหม่มาแน่
ปลาพงใส่
ปลากระพงส่งปลากระพง
อยู่ใส่เอามาปราบปลาหมอข้างดำ
ปลาหมอข้างดำ
เดี๋ยวนี้ปราบไปได้ดอกข้างดำปราบขึ้น
ข้างดำน้ำคืนเหรอ
เป็นเบิดบ่อเนาะอันเขาสู่สระปลากระพงกันนะ
นี่ครับปลาหมอข้างดำของแท้เลย
บ่เห็น ปลากระพงจักโตเลย
เป็นของปลอมนะนี่ข้างมันดำนี่เห็นบ่นี่หรือมันที่ขี้ตมบ่
มันถือ
ฮะ
มันเล่นปลาสองรถ
มันใส่เดี๋ยวนี้
ดำแต่ข้างมันดำรถ
แต่ว่าตัวนี้บ่คือหมูอีตัวนี้อันน่าสิเป็นปลาแรดมั้ง ว่าไปเนาะปลานี่นะครับผม วันหยุดนะครับมาหาตกปลาแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับพอได้กินได้อย่างกัน นี่ครับตอนแรงๆนะครับผม ทางคุณก็ จี้นางเข้มอยู่ทางคุณ จี้นางเข้มก่อพอกก่อไผ่ จี้นางเข้ม ทางนี้พี่น้องนี่ครับบรรยากาศตอนแรงๆให้เบิ่ง บ่ได้ถ่ายจักเทื่อนะครับช่วงบรรยากาศตอนแรงๆ เป็นอะไรจี้นางเข้มอยู่บ่
ทั้งเข้มทั้งแข็ง
ทั้งเข้มทั้งแข็งมาท่านนะครับ
แถวชีรุดบวก
ว่านี่ไหม นะครับ
บ่ไหวครับบ่ไหว
บ่ไหว
เอาไหม
นี่ต้มเอามามันแข็งหลายจนได้เอามาต้มพี่น้องนี่เห็นปะเพราะชีเห็ดใส่หนัง
ไอ้หมักเนี่ย
หนังเข้มนะครับนี่ กำลังต้มนี่คือหนังเข้มที่ อันนั้นแล้วทางนี้ก็สิ เห็ดปลาแดดเดียว นี่คือกันแต่ว่าเป็นปลานะปลาในนะครับปลาใน ปลาแดดเดียว นะครับโอเคเดี๋ยวมาหมัก ไป นี่แหละตอนแรงๆพี่น้องตอนนี้เวลา 2 ทุ่มพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง 2 ทุ่มยังบ่มืด นี่คือ 2 ทุ่มของประเทศอิสราเอลนะครับ ยังบ่มืดอยู่ครับ นะครับ ยังพอเหลียวเห็นนะครับ เห็นทุกอย่างอยู่นะครับ เอา โอเค พามาเบิ่งปลาหมอคางดำในอิสราเอลวันนี้ เอาไปเบิ่งอีกนะครับ วิถีชีวิตแรงงานไทย หมอดำ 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 จัดไป สิหมอดำหมอทองก็เป็นอาหารเฮาคือเก่าล่ะพี่ คือเก่า โอเคครับ
อาจารย์